สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะพลอยขี้เรี่ยราดมาแล้ว ในช่อง PK Channel นั่นเองทุกคนวันนี้นะคะมาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้วค่ะ <laughs> เปิดคลิปคนเดียวทีไร บรรลัยทุกที วันนี้นะคะพลอยจะมาแกล้งอะไรนะอีกแล้วนะคะทุกคนรอติดตามเลยจะไม่บอกนะว่าแกล้งอะไรไปดูเอาเองเลยแต่บอกเลยนะว่ามันหัวร้อนแน่ๆอุปกรณ์ก็พร้อมแล้วหนีไม่พ้นเรื่องนี้แน่นอน ไอเทมประจำตัวปุ๊ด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 ใครเคยขี้เม็ดกระสุนบ้างครับต้องรอพลอยขี้เม็ดกระสุนนะคะ ต่อมความเป็นที่ทำงานอีกแล้วอะรู้สึกว่ามันเป็นไอเทมประจำตัวเราเข้าใจปะเราก็เลยแบบ แกล้งด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปทำอุปกรณ์ให้ดูนะคะแต่ยังไม่บอกนะว่าทำอะไรก่อนจะไปดูคลิปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะในการแกล้งอะเราก็ต้องมีกำลังใจใช่ปะคะ พอนั่งอย่างนี้นั่งไปนั่งมามันจะปวดจริงแล้วหรือเอาขี้จริงดิรู้ป่ะมีอุปกรณ์ด้วยนะ เดี๋ยวรอทำอุปกรณ์ก่อน
5 minutes later.
นี่เลยทุกคน วันนี้นะคะพลอยก็เหมือนเดิม ขี้เรี่ยราดแต่วันนี้เราจะแกล้งพี่ไนท์นะคะไปดูเองนะว่าวันนี้จะทำอะไรแต่บอกเลยว่าอุปกรณ์ก็ขนาดนี้แล้วอะ เหมือนนะ เหมือนนะทุกคน น้องๆว่าไงพลอยว่างั้นอะ ห่วงรถนักใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้เลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกแหละ <laughs>
นิ่มแบบเนี้ย คนหรือขี้กันวะ
เล็บมันติดมืออะ
Much, much later.
รอบที่แล้วเรามาล้างรถแบบว่าเซ็กซี่ถูกไหม เซ็กซี่มันไม่ใช่ทาง วันนี้เราไม่เซ็กซี่นะคะ เพราะว่าวันนี้ มันห่วงรถใช่ป่ะ ขี้เรี่ยราดขี้เรี่ยราด ใส่รถแม่งเลยใส่รถแม่งเลย บอกมันว่า เดี๋ยวช่วยล้างรถให้สกปรกให้สกปรก รถมันสะอาดเกินไป อะไรอย่างนี้ คือแค้นนะคะแม่งรู้ทันอ่ะหลอกผีมันแล้วแม่งรู้ทันอ่ะ
ผีเหรอ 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 ผีเหรอ
ไม่ได้ ระดับพลอยขี้เรี่ยราด โอเค กล้องพร้อมแล้วพลอยพร้อมแล้วแล้วเธอน่ะพร้อมหรือยังที่จะได้ดู
Later.
เฮ้ยทำไม
ล้างรถ จอดไว้ข้างนอกไม่ใช่หรอ
เออ ล้างให้ด้วยเหรอ
อ้าว
ไม่ใจดีว่ะ
แน่นอน
วันนี้แปลกใจดีว่ะล้างรถให้
พี่อะใจดีอยู่แล้วน้อง
แน่นอน
เดี๋ยวล้างเสร็จอะต้องมาขอบคุณพี่
เห็น ได้นะ
เออ เอาเอี่ยมเอี่ยมอ่องละอ่อมเอี่ยมเลย
ครึ่งชั่วโมงจะออกนะฝากล้างด้วย
ขอ 15 ที
โอเค ขอไวๆนะน้องขอไวๆนะน้อง
เออ 15 นาที พร้อมแล้ว มันไม่ใช่อ่ะ มันจะต้องแบบว่าเยอะๆ เรื่องเหี้ยๆในกูถนัดนัก ต้องเอาให้มันเละๆ หมดกระปุกอีกแล้วขี้เรี่ยราดทีไรหมดกระปุกทุกทีเลย รอมันมา พลอยจะแอบตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะมันมืดนิดนึงนะทุกคนแอบนั่งตรงนี้ รอมันมา อย่าแซว หน้ามาหนู ตื่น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 
2 days later.
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เช็ค เสร็จแล้ว
ใช่
ยังไม่เช็ดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรนะ
นี่อะไรอ่ะ
เล่นอะไร
ไอ้เหี้ยแม่ เนี่ยมึงเล่นอีกแล้ว
อ๋อ
มึงเอาอะไรมาทารถเนี่ย
ก็อุจจาระกูอุจจาระกู
มีสติเถอะไอ้เหี้ยกูจะออกไปข้างนอก
ก็ไปสิเปิดประตูฝั่งนู้นเข้าฝั่งนี้ก็ได้
มึงบ้าแล้วไหมมึงเปิดสะพานเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงเล่นอะไรเนี่
เขาจะได้รู้ว่ามีแฟนแล้ว
ย <laughs> อันนี้เขาไม่ได้บ่งบอกว่ามีแฟนอันนี้เขาบ่งบอกว่าสกปรกเขาบ่งบอกว่าสกปรก
ไม่เขาบอกหมอมีแฟนแล้วแต่เป็นคนขี้เรี่ยราด
แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยสภาพเนี้ย
ผู้หญิงจะได้ไม่ต้องมอง
โอ้โหมองกันทั้งเมืองก็มองกันหมดอะ
มันถ้าไม่สังเกตมันไม่เห็นเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่สังเกตไม่เห็นเลยเหรอ
เนี่ย นิดนิดหน่อยหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงคิดได้ไงเนี่ย
เรื่องนี้ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดเยอะ
กู เอาตรงๆนะ
ฮะ
กูเดินไปดีกว่า
ไปไหนอะ
เดี๋ยวกูนั่งรถไปข้างนอกแทนดีกว่ามึงล้างให้กูด้วยนะ
ไม่ล้างแล้วเสร็จแล้ว
มึงแกล้งกูใช่ไหมมึงล้างให้กูด้วยนะ
ไม่ล้างเสร็จแล้วไปยังไง
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูนั่งรถไปเล่นเองล้างให้ด้วยนะ
ไม่เอา
ไปแล้วนะ
เอามองมึงก็ต้องมาล้างดิ เอา เอา ไปเลย แล้วใครล้าง เดินเหรอ แล้ว ก็ต้องล้างเอง ทำเองก็ต้องล้างเอง โอเคทุกคนไปล้างรถก่อนนะเดี๋ยวล้างรถก่อนนะรอบนี้ต้องล้างจริงๆแล้วแหละใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะให้เป็นกำลังใจของพลอยด้วยนะอันนี้ต้องเป็นกำลังใจของพลอยจริงๆแล้วแหละ แกล้งเขา ต้องมาล้างรถเอง น่าสงสารอะจริง แล้วแม่งก็เดินไป ฉีดก็ไม่ออกอะทุกคน งานใหญ่แล้วแหละ ทุกคน น่าจะล้างเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ย สงสัยทิ้งไว้นานอะกว่ามันจะลงมาก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวขอตัวไปล้างรถก่อนนะคะ โอ้ยเซ็งว่ะแกล้งเขาต้องมาทำเองแม่